ตอนนี้ครับว่า เราโดน คนป่าบุกนะครับผม เขาไม่เรียกคนป่าเขาเรียกว่าโจร โดนโจรบุกนะครับผม อยู่แถวแถบเนี้ย นี่ไง แสดงว่าที่นี่น่าจะมีที่ของโจรอยู่นะครับเราจะบุกไปด้วยอาวุธแค่นี้อย่างนั้นเหรอ ผมว่ามันถึงเวลาแล้วป่ะทุกคน น่าจะถึงเวลาแล้วแหละที่เราต้องเรียกสิ่งนั้นออกมานะ มันถึงเวลาแล้วทุกคน เราจะต้องไปไกลกว่านี้ไหม ว่าจะไปลงดันสักหน่อยนะ โอ้โห นี่ไงไดอามอน นี่มันต้องเจอกันหน่อย บอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนเจอดาบไดมอนด์ก็จุกเหมือนกันนะครับ เราจะบุกรังโจรหวังว่าคงได้ของดีๆมาบ้าง แถวนี้มันต้องมีรังโจรนะเงียบร่องรอยการต่อสู้มันอ้าวโหมันใส่ธนูอาบยาพิษด้วยเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยมันกำลังกลับฐาน ไม่เห็นเหรอ พังตู้ หน้าเหมือนต้นไม้นี่มันยังเห็นอีกเหรอ <laughs> เหมือนต้นไม้ก็แย่ละ <laughs> กดย่อได้ไหม อาอูอาอู อาอู ตายครับ มันน่าจะเริ่มบุกกันแล้วนะพอเราติดสถานะนี้แล้วไปให้โกเลมช่วยดีกว่าไหม เฮ้ยครับ ไม่ทันแล้วทุกคน ไม่รู้จะทันเปล่ารีบวิ่งกลับบ้าน เร็ว ให้เร็วที่สุดเอาโกเลมออกมาช่วย เพราะเหล็กเราเยอะมากว่าตอนแรกจะไปหมู่บ้าน NPC นะครับ แต่ไม่ไปละ เป็นไงดับเพชร2ทีถึงจะลงไปนอนนี่เป็นฐานทัพใหม่ของผมนะ ตั้งเองคนเดียว <laughs> เอาละเอาละเอาละ สร้างก่อนตัวหนึ่งแล้วกัน3เหรอ1 2 3 4 5ต้องใช้5อัน โอ้ยใช้เหล็กโคตรเยอะเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวลงดันใหม่ จะมาบุกไหมเนี่ย เอ๊ะ ครับเกินไม่เป็นไร What the fuck sing ding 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 จิงจอก What the fuck สิ่งทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นลูก โอ้มีแกะด้วย อุ้ยมา นี่ไม่ได้เอาอานมาโหฮิ แกะดำแกะดำอร่อยแกะดำแกะขาวก็อร่อย สับแช่งกูซับพวกโง่ โอ้ม้าสีดำด้วยอ่ะ ม้าสีดำอย่างนั้นเหรอ โอ้ยม้าโอ้ยอยากได้ โอ้ โหนี่มันระบบฟิสิกส์เนี่ยนะ โอ้สมจริงมากเลย ถ้าจะไม่ผิดถ้าทานอยู่แถวนี้ NPC ก็น่าจะ อยู่แถวนี้เปล่าวะ นี่ไงเจอแล้วเฮ้ย กลุ่มปล้นสะดมเอ้ยโจรโอ้โจร500พวกโจร500โอ้หลอดเต็ม นี่เสียดายวะระวังโกเลมผิดที่ กลับเข้าบ้านไปเดี๋ยวผมจะป้องคุณเองด้วย ความสามารถของผมผมคือ solo player golem อยู่ไหนมาช่วยกูก่อน อาอูอาอูอยู่ไหนพวกมึงอ่ะ พร้อมรบเสมอกูอ่ะ นี่เสียงแมวด้วยว่าจะเลี้ยงแมวเอาเบ็ดมาวะไม่ได้มา ไว้กัน creeper ข้ามีดาบ diamond เชียวนะ เราต้องเล่นลิ้นกับพวกมันหน่อยทำกับดักไหม ทำกับดักหน่อยก็ดีนะ มันมากันยังอ่ะ อันนี้เป็นหมู่บ้าน NPC ค่อนข้างใหญ่นะแล้วทำไมกูติดกับดักตัวเองเนี่ย เฮ้ยมาแล้วเว้ย ไหนกองโจรเหรอกองโจรเหรอ ตามกูมาแล้วสินะ ยิงโดนเหรอมึงคิดว่ามึงเก่งมากเลยเหรอวะ กูมี diamond นะเว้ย แตกหนึ่งสวยพี่สวย อาอู อาอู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 ไอ้เหี้ยกูลงมา ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ลงมาดิ คัมมอน เดี๋ยวมีตัวอะไรโผล่ขึ้นมาอีก มึงอยู่ไหน กูขุดมึงลงมาเลยจะขุดมึงลงมาเดี๋ยวนี้แหละไอ้งั่ง นี่ไงเฮ้ยกูต้องการอะไรแบบนี้มาตั้งนานแล้วกูสรรหาอะไรแบบนี้มาตั้งนานแล้ว อยากจะต่อสู้มาตั้งนานแล้วซอมบี้กูก็ไม่เกี่ยงหรอกนะ ทำไมมันแข็งแกร่งอย่างวะ skeleton วะ creeper วะอยู่ไหนอะ ต้นไม้มันเกิดอะไรนี้ได้ยินเสียง skeleton เฮ้ยไอ้เชี่ยตกใจหมด ออกมาทำไมอะลุงเข้าไป เฮ้ยนี่ไงตัวสุดท้าย มันหายไปไหนเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยโจมตีระยะประชิดเหรอกูไม่ปฏิเสธหรอกนะเข้ามาดิ Come on come on come on กูจะตาย โอ้ยทำไมเลือดไม่ค่อยฮิวเลย ไม่มีแอปเปิลทองอยู่แต่อยู่ที่บ้านอะ มาอยู่นู้นเหรออุ้ยอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยเหรอ เอ้ยกูอยู่นี่เฮ้ย เคไม่โดน อะไรวะเนี่ยเกม มันเปลี่ยนไอ้นี่วะ กูอยู่นี่ มาเร็ว ตัวหนึ่งไม่มาสู้เหรอ ไอ้เหี้ยโลกกันไม่ได้ โดนเลยอยู่สองยินเสียงอยู่แถวไหน อ๋ออยู่นี่เหรอ อาวู วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนก่อน หน้าไม้มึงไงยิงทะลุตัวเอง ฮัลโหล เดี๋ยวยิงหนึ่งตัวนี้มึงเล่นซ่อนแอบกันหรือไงวะ <laughs> หาไม่เจอสักที ฮัลโหลมีคนอยู่ไหม นั่นไงกูว่าแล้วอยู่นี่จริงด้วย โอ้มึงเล่นเป็นซ่อนแอบเลยพวกเชี่ยนี่ ไม่สักที skeleton ยิงดิ เออ skeleton ตรงนี้แหละ skeleton ยิงเลยเออไปแล้ว มาเต็มเลย กี่ตัววะเนี่ย วิ่งไปไหน นี่แล้ว อาอู อาฮู เจ็บเอาเรื่องนะ แถมมันตีหนักด้วยเว้ยโลแม่งตั้งไม่ได้เลย โอ้ยยิงโดนด้วยเหรอแม่นขนาดเลยเหรอ หน้าไม้ว่ะ นี่เหรอ เฮ้ย โอ้โห มึงเป็นตัวอะไรเนี่ย เอ้ย ไอ้เหี้ยคำรามได้ด้วยวิ่งตกวิ่งเร็ววิ่ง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 ก่อนวิ่ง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 รีเลือดวิ่งรีเลือดเร็วไอ้เหี้ย เกือบไปแล้ว ตอนนี้สู้ได้อยู่นะแต่ว่า ต้องมีแผน ไม่ตีแล้วเหรอบั๊กเหรอ ไม่ตีแล้วเหรอ นี่กินขนมปังโชว์ต่อหน้า ฮัลโหล เอ้ยมันตีไว้อ๋อติดบั๊กเหรอ ติดบั๊กเหรอ ขวาขึ้นไม่ขี่มันได้ไหม ไอ้เหี้ยติดบั๊ก <laughs> โอ้ย มาดิ อยู่ข้างในมึงลงมาไม่ได้ขอรีเลือดก่อนแล้วกัน เลือดไม่หลีขึ้นล่ะเลือด <laughs> ใช้จุดบั๊กในการต่อสู้เนี่ยกูเนี่ยกูเนี่ยกู ตัวใหญ่ล้มดังอะดิ เกือบตายอยู่เหมือนกัน โอ้ยของที่ อะไรวะ เรียกข้าว่าฮีโร่มีของฟรีบ้างไหมอะ ของฟรีอ่ะ การลดราคาให้ด้วย ไปละกลับบ้านละ อยู่บ้านพวกมึงมา3 คืนแล้วเจอแต่เรื่อง ไหนๆแล้วนะไหนๆก็ช่วยพวกมึงไว้แล้วกูก็ขอกลับบ้านเลยแล้วกันนะ <laughs> นะก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะกะว่าจะมาสร้างอะไรสักหน่อยนะนั่นโดนโจรบุกนะครับผมนะ ก็ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ เนี่ยฮีโร่ของได้ buff ครับฮีโร่ของหมู่บ้านมานะก็จะทำให้ ซื้อของง่ายขึ้นนะครับก็ลดราคาถูกลงนะแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดีนะครับ ส่วนบ้านก็ยังสร้างไม่เสร็จฟาร์มก็ไม่เสร็จนะครับผมนะก็เอาไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันนะ See you again นะครับอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยล่ะโอ้ฟักทองโอ้ฟักแล้วเหรอ ขุดเลย บ๊ายบายครับผม